สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีข่าวล่าสุดในงานแฟนมิทติ้งของแม่นางศิริพรอำไพพงษ์มาฝากคุณผู้ชม โดยแขกรับเชิญนะครับ ในวันนั้นจะมีแขกรับเชิญอยู่ 4 คนเลยทีเดียว อาทิเช่น แพ็กกี้ สกลลาลี แอ้มชลธิชา แบม พิศลี และนิ้งสุพรรษานะครับ เรามาดูความน่าสนใจของสี่สาวดาวรุ่งจากแกรมมี่นะครับ คนแรกแพ็กกี้สกลลาลี ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เคยศึกษาอยู่ราชภัฏสกลนคร และตอนนี้เป็นครูฝึกสอนวิชาภาษาไทย ของโรงเรียนสว่างแดงดิน จังหวัดสกลนครนะครับ คนต่อไปนะครับ แบมแบมพิศลี ไทดอนมิวสิก สาวแบมแบมเป็นอีกคนนะครับ ดีกรีไม่ธรรมดา ที่เพิ่งเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์ในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2565 นะครับ ทั้งสวยทั้งน่ารัก น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวอีกต่างหากนะครับ คนที่ 3 นะครับ นิ้งสุพรรษา เป็นอีกคนสาวสวย หรือสาวซาลาเปาน่ารัก อายุ 20 ปี เป็นอีกคนที่เป็นศิลปินฝึกหัดของ GMM Academy เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่น่าติดตามมากเลยทีเดียวนะครับ คนที่ 4 น้องแอ้มชลธิชา สาวสวยจากชานุมานที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง ผ่านเวทีดวลเพลงชิงทุน ที่ทำให้ FC ต่างรู้จักแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ รับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนนะครับ กับแฟนมิทติ้งศิริพรอำไพพงษ์ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ห้ามพลาดทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ